ลุงป้อมพาหลานเดินถนนเสาชิงช้า ช่วงค่ำ แวะร้านส.สมหวัง เจ้าของเผยเคยเป็นลูกค้าประจำนั่งทานที่ร้านบ่อย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินทางไปย่านเสาชิงช้าเป็นการส่วนตัว พร้อมกับหลาน เพื่อรับประทานอาหารบริเวณตรงข้ามศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร ซึ่งได้ไปร้านส.หน้าวัง สั่งหมี่ผัดผักกระเฉด ข้าวผัดกุ้ง กะเพราหมู ต้มยำไข่เจียวหมูเด้งน้ำข้น ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ ซึ่งเป็นร้านที่ทานประจำ โดยเจ้าของร้านเล่าว่าแต่ก่อนพลเอกประวิตรได้มานั่งทานอาหารบ่อยๆ มักจะสั่งเมนูที่ชอบ หมี่กระเฉดกุ้ง ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มีรูปถ่ายติดอยู่ที่ข้างร้านเป็นที่ระลึก